ค่ะ รถกระบะมือสองสวยๆนะคะ Ford Ranger ค่ะ คันนี้แคปเปิดได้ด้วยนะคะทุกท่าน ทรงสวยใช้งานสะดวกนะคะ พื้นที่ใช้สอยภายในกว้างๆนะคะ รูปโฉมก็ยังไม่เก่าเท่าไหร่นะคะทุกท่าน เป็นรถปี ศูนย์หก ค่ะ มาในราคาเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เน้นใช้งานค่ะ ไปใช้งานขับขี่กันได้สบาย บรรทุกได้ เข้าไร่ได้ เข้าสวนได้ บรรทุกผลผลิตไปเปลี่ยนเป็นเงินได้สบายๆเลยทีเดียวนะคะ ขายเงินสดอย่างเดียวค่ะ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องดีไม่มีไอ ความร้อนปกติ เกียร์เข้าครบ ไม่หลุดไม่หอนนะคะ กลอนกระบะสวยด้านหลังสวยค่ะ ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ แอร์เย็นพร้อมใช้งานได้เลย ขับขี่ทางใกล้ทางไกลไปกันได้นะคะ ภาษีพรบปี หกหก รถคันนี้ไม่มีประวัติชนหนักนะคะ ไม่มีชนหนักเลยทีเดียวก็เรียกว่าประวัติสวยงามนะคะ ภายในสวยๆค่ะ ออปชั่นก็ใช้งานได้ปกตินะคะ สนใจคันนี้นะคะ ท่านสามารถไปดูตัวจริงได้ที่สมุทรปราการค่ะ เบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ติดต่อนัดหมายเข้าไปล่วงหน้านะคะ ก่อนออกเดินทางไปดูตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเอง เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะ ทางด้านแอดมินขอแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ